วิเคราะห์วิจารณ์ครับศึกรวมพลคนสมุย ประจำวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกห้า คู่ที่สี่ครับเป็นคู่เอกนำรายการ เป็นการพบกันระหว่างแบทแมนออัจฉริยะพบกับธนนชัยแฟร์แท็กในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์ครับ ถือว่าเป็นคู่มวยครับที่มีความแตกต่างเหมือนกันครับสำหรับคู่นี้ไม่ว่าจะเป็นสไตล์การชกหรือว่าฟอร์มการชกครับค่อนข้างที่จะสวนทางกันครับ สำหรับแบทแมนออัจฉริยะครับหรือว่าเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขครับสำหรับแบทแมนครับในอดีตครับก็ถือว่าเป็นมวยไฟเตอร์เป็นมวยที่ต่อยสนุกครับแต่ว่ามีช่วงจังหวะชีวิตช่วงหนึ่งครับที่มาชกที่ช่องเจ็ดครับตอนนั้นครับไหล่หลุดครับทำให้เจ้าตัวนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะครับจากเดิมครับที่ชกมวยสไตล์บู๊ดุดันครับก็เลยมาปรับสไตล์เป็นมวยฝีมือครับและฟอร์มการชกครับวิธีการชกก็ถือว่าดีวันดีคืนครับในช่วงหลังนี่ฟอร์มการชกแทบจะไม่แพ้ใครนะครับสำหรับแบทแมนออัจฉริยะ สำหรับแบทแมนออัจฉริยะครับเป็นมวยขวาเป็นมวยฝีมือครับเตะขวาต่อยขวาอาศัยจังหวะสองจังหวะสามครับอาวุธมวยชัดเจนครับความแข็งของร่างกายนี่ถือว่ามีค่อนข้างสูงครับสมองมวยเหลี่ยมมวยนี่ถือว่าค่อนข้างดีครับและเป็นมวยของทีมงานผู้จัดครับเป็นมวยในการสร้างของทีมงานผู้จัดครับวงในครับก็มีลูกแก้ลูกกันจะอาศัยวงนอกเป็นส่วนใหญ่ครับสมองมวยและก็หัวจิตหัวใจครับเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับแบทแมนออัจฉริยะ สำหรับฟอร์มการชกสามฟอร์มหลังของด้านแบทแมนครับก็มีชนะคะแนนด้านนักรบแฟร์แท็กครับที่เป็นมวยช่องเจ็ดสีแล้วก็มาชนะคะแนนด้านนักรบแฟร์แท็กอีกครั้งหนึ่งครับที่เป็นมวยช่องเจ็ดสีและฟอร์มล่าสุดครับชนะคะแนนทางด้านลุ่งแสงตะวันสอพาราชครับที่ศึกรวมพลคนสมุย มาดูว่าฟอร์มการชกของแบทแมนนะครับสวยสดงดงามครับสุดจากร้อยอีกคนหนึ่งครับฟอร์มหลังสิบกว่าไฟนี่แพ้แค่คนเดียวครับก็คือแพ้เพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับนอกนั้นครับชนะคะแนนมาทั้งหมดครับสลับทางด้านแบทแมนออัจฉริยะครับ ส่วนด้านคู่ชกวันนี้ครับเป็นทางด้านธนนชัยแฟร์แท็กครับสำหรับธนนชัยแฟร์แท็กครับสวนทางกันเลยครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการชกและก็ฟอร์มครับค่อนข้างที่จะลุ่มๆดอนๆครับเพิ่งจะมากลับมาแจ้งเกิดได้ในไฟล่าสุดเท่านั้นเองนะครับสำหรับธนนชัยสำหรับธนนชัยแฟร์แท็กครับก็เป็นมวยเพศมวยเปิดเกมบู๊ดุดันครับเป็นมวยซ้ายประเภทเตะขาเจาะยางต่อยหมัดครับอาวุธหนักอาวุธแรงครับหัวจิตหัวใจเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ด้วยอายุที่เพิ่มมากขึ้นครับสำหรับธนนชัยแฟร์แท็ก ระบบหายใจและความเร็วในการออกอาวุธนี่ดูว่าจะลดน้อยถอยลงนะครับไม่เหมือนกับช่วงที่ตัวเองพีคครับและช่วงนั้นครับธนนชัยนี่เป็นมวยที่ออกอาวุธเร็วครับและถือว่าเป็นมวยที่มีหลักเหลี่ยมมาเสริมด้วยนะครับในช่วงก่อนหน้านั้นครับแต่ว่าพอมาช่วงหลังๆนะครับด้วยอายุที่เพิ่มมากขึ้นครับด้วยความมั่นใจในการชกนะครับดูว่าจะมีความเร็วที่น้อยลงมากๆครับและเป็นมวยที่ช้าครับคิดช้าทำช้าครับและออกอาวุธนะครับบางทีตั้งใจเกินไปครับทำให้การดูหรือว่าการเก็บการวางอาวุธของคู่ต่อสู้นั้นทำได้ง่ายขึ้นนะครับ สำหรับฟอร์มการชกสามฟอร์มหลังของด้านธนนชัยนะครับค่อนข้างที่จะลุ่มๆดอนๆนะครับในฟอร์มการชกหลังๆนี่แทบจะไม่ชนะใครเลยนะครับ สำหรับฟอร์มการชกสามฟอร์มหลังครับก็มีแพ้คะแนนด้านแลมโบ้เล็กต่อโยธาที่เป็นมวยช่องเจ็ดสี แพ้คะแนนด้านหยกพระรันชัยที่เป็นมวยช่องเจ็ดสี และฟอร์มล่าสุดครับเพิ่งกลับมาแจ้งเกิดครับด้วยการชนะคะแนนด้านดากี้นกเขากมสิบเอ็ดครับที่ศึกลำบลคนสมุยมาล่าสุดครับฟอร์มนี่ถือว่าสวนทางกันเลยนะครับ สำหรับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างแบทแมนออัจฉริยะพบกับธนนชัยแฟร์แท็กในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์สำหรับแบทแมนครับถือว่าเป็นนักมวยฟอร์มสดฟอร์มร้อนแรงครับฟอร์มสดจากไร่อ้อยครับเป็นนักมวยที่ทีมงานเกียรติเพชรครับกำลังสรรสร้างและถือว่าเป็นมวยสร้างของทีมงานเกียรติเพชรนะครับเป็นมวยของทีมงานผู้จัดครับสำหรับแบทแมนแบทแมนครับเป็นมวยประเภทมวยฝีมือแพ้ยากครับเป็นมวยประเภทเก็บกันบังอาวุธครับอาศัยจังหวะสองจังหวะสามคุณทำผมหยุดคุณหยุดผมทำคุณทำผมป้องกันตัวครับสภาพร่างกายนี่ดูว่ากลับมาดีแล้วนะครับสำหรับแบทแมนหัวจิตหัวใจครับก็ถือว่าเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นมวยที่กรรมการให้คะแนนง่ายครับสำหรับแบทแมนออัจฉริยะ ส่วนด้านคู่ชกครับธนนชัยแฟร์แท็กครับสำหรับธนนชัยแฟร์แท็กครับเป็นมวยประเภทมวยไฟเตอร์เปิดเกมครับประเภทเตะขาเจาะยางต่อยหมัดครับอาวุธมีลูกเตะซ้ายต่อยซ้ายครับมีลูกเตะขาเจาะยางต่อยหมัดครับประเภทอาวุธหนักอาวุธแรงครับหัวจิตหัวใจเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับในเรื่องของประสบการณ์มวยในเรื่องของการผ่านมวยครับกระดูกมวยทางด้านธนนชัยจะดีกว่าครับแต่ว่าสภาพร่างกายครับของด้านแบทแมนดูว่าจะดีกว่านะครับ สำหรับคู่นี้ครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วครับส่วนตัวยังชอบไปที่ทางด้านแบทแมนออัจฉริยะครับวันนี้ครับดูว่าหามุมที่ทางด้านธนนชัยจะชนะนี่ค่อนข้างยากครับหากว่าไม่ต่อยหมัดหรือว่าฟันศอกนับน็อกครับ วันนี้ครับหากว่าแบทแมนครับไม่โดนนับไม่โดนน็อกนี่มีโอกาสที่จะชนะค่อนข้างสูงครับชื่นชอบที่แบทแมนออัจฉริยะครับวันนี้ครับจะเก็บชัยชนะอีกไฟหนึ่งไปได้ครับชื่นชอบไปที่แบทแมนออัจฉริยะครับ